ครับสวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนกันในเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะที่นะครับขณะที่ที่โจทย์สนใจก็คือ x เท่ากับ a a ตัวนี้จะเป็น ตัวแปรที่โจทย์สนใจนะครับว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งจากในคาบเรียนที่ผ่านมาเนี่ย ของเรามันจะไม่ใช่ x เท่ากับ a นะครับแต่มันเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงในช่วงครับนักเรียน เนี่ยครับ มันเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับในช่วงที่ มันเริ่มที่ x ถึง x บวก h นะครับ ระยะที่มันแตกต่างกันก็คือ h ตัวเนี้ยความกว้าง จาก x ตัวที่ 1 ถึง x อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งบวก h ไปแล้วเนี่ย นะครับมันก็คือระยะห่าง ที่ห่างจากกันของ x 2 ตัว นะแต่วันนี้เราสนใจแค่ x ตัวเดียวครับ เราไม่สนใจ ข้างหน้าสมมติตรงนี้เป็น x 1 x 2อย่างเงี้ยเราไม่ได้สนใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเราสนใจว่าเฮ้ยมัน x เท่ากับ a เนี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเวลานักเรียนหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สูตรก็สูตรเดิมเลยครับสูตรเดิมของเราก็คือ f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วย h นะครับนี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย แต่ในที่นี้นะครับอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ยเราสนใจหัวท้ายห่างกันเท่าไหร่ แต่ข้อนี้ครับเราไม่ได้ดูระยะห่าง เราไม่ดูครับว่า h คืออะไร นะ เนี่ยสมัยของคาบเรียนที่แล้วเนี่ย h คือตัวนี้ระยะห่างของ x 1กับ x 2แต่ตอนนี้ครับ h ถูกบีบครับ ถูกบีบให้เข้าใกล้ a ครับ บีบเข้าไปทั้งสองข้างนะครับให้ h มีค่าน้อยมากๆครับ น้อยมากๆจน h มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ครับนักเรียน นะครับ ถ้า h เป็นศูนย์ทั้งสองข้างถูกบีบเข้ามามันก็จะไปเจออยู่ที่เดียวกันก็คือตรงกลางครับ ก็คือ a ที่โจทย์เราสนใจ นะครับเราก็จะหาเจอครับว่าลิมิต เมื่อ x เท่ากับ a เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับขณะที่ x เท่ากับ a เนี่ยมีค่าเท่าไหร่หาได้ นะครับโดยใช้สูตรเดียวกันเลยครับกับอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย นะ ดังนั้นนะครับเราก็ ทำยังไงล่ะจะทำให้ h เข้าใกล้ศูนย์ได้เราใช้คำว่าลิมิตเข้ามาช่วย นะครับเราก็เติมคำว่าลิมิตเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เข้ามา เนี่ยนะครับนักเรียนแสดงว่า h ของเรามันจะต้อง ใกล้เคียงกับ 0 ให้ได้ เมื่อ h เข้าใกล้เคียงกับ 0 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระยะห่างระหว่าง x 2กับ x 1นะครับ มันจะเล็กมากๆครับ เล็กจนแบบว่าเราใช้ a ครับ เป็นตัวแทนของระยะห่างทั้ง 2 ตัวนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นระยะห่างของ 2 ตัวนี้เมื่อแทน a ปุ๊บเราก็จะได้ค่าของมันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงณ x เท่ากับ a ออกมานะครับ โดยที่นักเรียนแทนลงไปในสูตรนี้ครับ สูตรนี้จำไว้ได้นะครับ จดไว้ด้วยนะนักเรียนตรงนี้บันทึกลงในสมุดเลยนะครับสูตรนี้ครับเป็นสูตรเกี่ยวกับอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เท่ากับ a นะครับ แล้วแต่นะครับว่าโจทย์สนใจ x เท่ากับเท่าไหร่ถ้า x เท่ากับ a ปุ๊บตรงไหนมี x ต้องเปลี่ยนเป็น a ตรงไหนมี x ต้องเปลี่ยนเป็น a นะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างบอกว่าให้ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก4จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ขณะที่ x เท่ากับ4เขาสนใจขณะที่ x เท่ากับ 4 ไม่ได้สนใจเหมือนคาบเรียนที่ผ่านมาที่มันมี 2 ค่าออกมานะครับเขาสนใจแค่ค่าเดียว ดังนั้นจึงจะต้องใช้สูตรลิมิตในวันนี้นะครับมันจะหาอย่างไรนะครับ ดังนั้นครับนักเรียนสิ่งแรกที่เราควรทราบก็คือ y เนี่ยเราแทนด้วย fx ได้นะครับ ดังนั้น fx กับ y คือตัวเดียวกัน fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก4นั่นคือสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะครับ fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก4มันเหมือนกับ y นั่นแหละตัวเดียวกันนะครับ แต่เขียนอยู่ในรูปของฟังก์ชัน x นะครับ ทีนี้ครับเราจะมาหาอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ ขณะที่ x เท่ากับ 4 มันจะหาอย่างไร เราก็หยิบสูตรมาครับนักเรียน สูตรเรามีแค่ 2 สูตรนะอัตราการเปลี่ยนแปลง ก็คือสูตรที่ไม่มีลิมิต และสูตรที่มีลิมิต สูตรที่มีลิมิตนี้ใช้สำหรับ x ขณะที่ x เท่ากับอะไรตามที่โจทย์กำหนดนะครับ มันจะเป็นแค่ค่าเดียวนะดังนั้นสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องแทนค่าก็คือเขาสนใจที่ x เท่ากับ 4 นักเรียนก็เอา 4 แทนที่ x ครับ นักเรียนก็จะได้เป็นลิมิตของ f 4 บวก h ลบ f 4 ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะครับดังนั้นเห็นไหมว่า x เท่ากับ 4 ใช่ไหม เรามี x อยู่ 2 ตัว แล้วก็ 4 ไปแทน 2 ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราแทน x ลงไปแล้ว เราก็ไปหาค่าของฟังก์ชันมัน เวลานักเรียนหาค่าของฟังก์ชันเช่น นักเรียนมี fx เท่ากับตรงนี้อยู่ข้างบนเนี่ย นะครับ ถ้าครูจะไปหา f4 หายังไง นะครับ ตรงไหนมี x แล้วก็เอา 4 ไปแทน นักเรียนก็จะได้เป็น 4กำลัง2ลบ2คูณ4บวก4ใช่ไหม อย่างนี้ นะครับดังนั้นเช่นเดียวกันครับ โจทย์ของเรามันไม่ใช่แค่ 4 ธรรมดาครับ มันเป็น 4บวก h ดังนั้นตรงไหนมี x เราเอา 4บวก h แทนลงไปครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือ ลิมิต ของ 4บวก h กำลัง2ลบ2คูณ4บวก h นะครับ แล้วก็บวก 4 ลบกับ เมื่อกี้ f4 หาไปแล้วใช่ไหมก็แทนค่าได้เลยครับ ลบกับนักเรียนใส่วงเล็บไว้หน่อยนะ แยกเป็น2วงเล็บนะครับ เดี๋ยวงงกัน นี่ของฟังก์ชันหลังนะครับ ก็คือ 4x กำลัง2ลบ2คูณ4บวก4นะครับเมื่อ h เข้าใกล้0ใช่ไหม ถ้า h เข้าใกล้0นะครับ เราจะปกติแล้วเราจะแทน0ลงไปในตัวแปร แต่ว่าข้อนี้แทนไม่ได้ครับ เพราะว่าส่วนของเรามันเป็น0ไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราแทน h เป็น0ปุ๊บหาค่าไม่ได้เลยจบเลิกทำนะครับ ซึ่งไม่ใช่ครับ ลิมิตมันควรจะหาค่าได้ นะครับ ลิมิตซ้ายลิมิตขวานะ ต่อไปครับนักเรียนทีนี้เรา ก็มาแก้ สมการแก้ฟังก์ชันตรงนี้ออกมานะครับ ซึ่งในข้างหน้านะครับนักเรียน 4x บวก h กำลังสอง เขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมสูตรมันมีว่าหน้ากำลังสอง โทษทีนะ หน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมครับดังนั้นนักเรียนสิ่งที่นักเรียนจะต้องแทนค่าลงไปก็คือ มันจะได้เป็น4กำลังสองบวก2หน้าคือ4หลังคือ h และบวกหลังกำลังสองก็คือ h กำลังสอง ต่อไปครับนักเรียนเอา2คูณเข้าไปครับเอาลบ2คูณเข้าไปลบ2คูณ4ได้ลบ8ลบ2คูณ h ได้ลบ 2h แล้วก็บวก4ข้างหลังนะ นี่คือของข้างหน้าทีนี้ข้างหลังครับนักเรียนมาคำนวณกันหน่อย ได้อะไร4กำลังสองได้16ลบ2คูณ4ก็ได้ลบ8บวก4นะครับ เมื่อ h ก็ใกล้0ดังนั้นครับนักเรียนใกล้แล้ว นะครับ เรามาจัดรูปให้ดูง่ายขึ้นก่อน อันไหนยกกำลังได้ก็ยกไปนะครับ นี้นักเรียนก็จะได้เป็น16บวก 8h บวก h กำลังสอง ลบ8ลบ 2h บวก4ลบกับในวงเล็บข้างหลังคิดออกมาเลยครับนักเรียน คิดออกมาแล้วมันจะได้เท่ากับ12นั่นเองนะ จดไว้ด้วยนะครับนักเรียนตรงนี้ อันนั้นครับลิมิต h เข้าใกล้0ของเรา ตรงไหนที่บวกลบกันได้ครับมี16ลบ8บวก4แล้วก็ลบ12ด้วยใช่ไหมครับสามารถปลดวงเล็บได้นะ ได้เท่าไหร่ครับตรงนี้เราลองคำนวณดูนะ หมดไหมครับตรงนี้ หมดนะหักล้างกันหมดพอดีนะครับ เราก็จะเหลืออะไรเอ้ายังมีตรงนี้อีกครับนักเรียน 8h กับ 2h ซึ่งมันลบกันเราก็จะได้เป็น 6h บวก h กำลัง2เหลือแค่นี้ใช่ไหมครับส่วน h ซึ่งนักเรียนเราสามารถดึงตัวร่วมได้ เห็นไหมเพราะว่ามันมี h อยู่เหมือนกันทั้งคู่เลยทั้งบนเราดึง h ออกมาครับสิ่งที่เหลือก็คือ6บวก h อีกตัวหนึ่ง ส่วน h และนักเรียนครับ เราก็สามารถตัด h ตัวนี้ได้แล้ว เห็นไหมว่าถ้านักเรียนแทน h ลงไปแต่แรก นักเรียนจะได้ส่วนเป็น0แต่เมื่อนักเรียนจัดรูปสมการใหม่มัน h มันสามารถตัดทอนกันได้ นะครับอย่างนี้ ดังนั้นครับนักเรียนเราก็สามารถ แทนค่าลิมิตได้แล้ว h ของเราเข้าใกล้0ใช่ไหม เราก็เอา0ไปแทนที่ h ดังนั้นคำตอบของลิมิตข้อนี้เท่ากับ6นั่นเองครับนักเรียน เรียบร้อยครับนักเรียน ตรงไหนไม่ทันกดหยุดไว้นะครับในคาบนี้ก็ เอาให้ได้รู้จักสูตรตรงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาทำโจทย์กันนะครับนักเรียนไปท่องสูตรนี้มานะ มีอยู่2สูตรนะครับนักเรียนก็คือ สูตร แบบไม่มีลิมิต เป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วง x ถึง x บวก h มันจะเป็นช่วงอยู่ นะครับแต่ว่าถ้าอีกอัน เขากำหนดมาเลยครับว่าเขาสนใจที่ x เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าสนใจอย่างนี้ h จะมีค่าเป็น0ระยะห่างจะไม่มี นะครับดังนั้นก็เลยต้องใช้ลิมิตเข้ามาช่วยอย่างนี้นะและทุกข้อมันก็จะ เยอะอย่างนี้ครับนักเรียนจนมันตัดกันหมดครับนักเรียนแล้วก็เหลือ6เหลือเลขอื่นตามแต่ละข้อเลยนะครับ โอเคครับนักเรียนนั้นคาบนี้ครูไว้เพียงเท่านี้ครับนักเรียนสวัสดีครับ